เจริญธรรม โยมทุกๆคน วันนี้ก็มี พระสูตรมาฝาก มีชื่อเรื่องว่า อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ซึ่งแปลว่า พิจารณาอยู่เนืองๆ ก็ลองมาฟังเนื้อ เนื้อพระสูตรดูเนาะ เรามีความแก่เป็นธรรมดา เราล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เราจะต้องพลัดพราก จากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งปวง เรามีกรรมคือการกระทำ เป็นของของตน เราจะต้องเป็นผู้รับผล ของการกระทำนั้นๆ เรามีการกระทำ เป็นแดนเกิด เรามีการกระทำเป็นเผ่าพันธุ์ เรามีการกระทำ เป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดก็ตาม เป็นการกระทำดีก็ตาม เป็นการกระทำชั่วก็ตาม เป็นบุญก็ตาม หรือเป็นบาปก็ตาม เราจะต้องเป็นทายาท คือ ว่าเราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป เพราะฉะนั้น เราควรต้องพิจารณาอยู่เนืองๆอย่างนี้แล ก็ใจความพระสูตรก็ขอขยายเนาะ ก็เราพอจะเข้าใจแล้วนะว่า มันเป็นเพราะอะไร ขยายความดังนี้ว่า จริงๆแล้วเนี่ย ในวันวันหนึ่งเนี่ย เรามี เวลาเท่ากัน คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หักเวลานอนไปซะ แปด ชั่วโมงก็เหลือ สิบแปด เนาะ แล้วใน สิบแปด นั้นล่ะ เราเคยเห็น คุณค่า ของเราเองไหม หรือปล่อยเวลาให้มันเป็นหมันเปล่า ไปวันๆ เราเคยพิจารณาตัวเองไหมว่า เรานั้นมีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บเป็นธรรมดา หรือมีความตายเป็นธรรมดา เพราะว่า สิ่งเหล่านี้จะมาหาเรา เมื่อไหร่ไม่รู้ ถ้าเรายังเกิดความประมาทอยู่ มันก็จะเป็นผล ทำให้เกิดทุกข์กับเรา เพราะฉะนั้นแล้ว เราควร พิจารณาอยู่เนืองๆ อีกอย่าง สิ่งที่เป็นการกระทำนั้น เราก็ควรที่จะอยู่ในศีล ศีลที่พระองค์ท่านบอกไว้เลยก็คือของฆราวาสคือศีลห้า ศีลแปลว่าปกติ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำให้เป็นปกติ ก็ประมาณนี้เนาะ เจริญธรรมแล้วมาเจอกันใหม่เนาะ